สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ กลับมาพร้อมกับตำแหน่งพนักงานฝ่ายผลิตนะคะ ที่บริษัท SCI ค่ะ รายได้เฉลี่ยกว่า 9,500 บาทถึง 15,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ งานนี้รับตั้งแต่วุฒิป .6 ขึ้นไปเลยค่ะ เพื่อนๆที่สนใจไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลยค่ะ บริษัท SCI Electric จำกัดมหาชนค่ะ ผู้ผลิตตู้ control ไฟฟ้าและรางเดินสายไฟนะคะ รับสมัครพนักงานฝ่ายผลิตจำนวนหลายอัตรากันเลยทีเดียวค่ะ คุณสมบัตินะคะ อายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไปค่ะ วุฒิการศึกษาป .6 ถึงม .6 นะคะ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ รายได้เฉลี่ย 9,500 บาทถึง 15,000 บาทต่อเดือนค่ะ โดยสวัสดิการที่จะได้รับนะคะ ค่าแรง 331 บาทต่อวันค่ะ เบี้ยขยัน 500 บาทต่อเดือน เบี้ยขยันไตรมาส 500 บาท จ่ายเงินเป็นวีคนะคะ ทุกวันที่ 10 แล้วก็ 25 ของเดือนค่ะ มี OT ทุกวันวันละ 4 ชั่วโมงนะคะ มีค่าอาหาร OT 20 บาทต่อวันค่ะ มีหอพักให้อยู่ฟรี มีประกันสังคมค่ะ ตรวจสุขภาพประจำปี วันพักร้อน งานเลี้ยงประจำปี และกิจกรรมอื่นๆอีกนะคะ สำหรับผู้ที่สนใจสมัครค่ะ สามารถไปสมัครได้ที่บริษัท SCI ตั้งอยู่ถนนเส้นบายพาสอำเภอบางบ่อ จังหวัดสมุทรปราการนะคะ หรือโทรสอบถามได้ที่ 087-235-9640 หรือ 02-338-1414 ต่อ 511 คุณอายค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ